สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับ
บ พบกับผม fenrirwolfen
kiyochii ครับ
มี shinoda ครับ
กับ The House ภาคสองนะ
ทู
ภาคสอง
หลังจากที่เราเล่นภาคแรกกันไปแล้ว เราก็จะทำการเล่นภาคสองต่อ เพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะ แม่ง request กูมาหลาย หลายวันหลายคืนอยู่นะ แบบว่าพี่เฟนเล่น The House สี่ The House สี่ The House สี่จนกูแบบบ้านกูจะหลอนเองแล้วนะ อ่ะ โอเคทำไมมัน loading นานจัง Transferring data from SinThai Studio สับหน้าไปมา
มันมันหนีเมาส์มึง
แม่งหนีเมากู เฮ้ย โหลด <laughs> The fuck กู refresh ใหม่แม่ง Come on เน็ตกูก็ไม่ได้เฮียเลยนะครับ
จริงๆแล้วหลอกให้มึงจ้องกับ loading เออเป็นผีขึ้นมา
Fuck you ขอบคุณ
SinThai คือ Studio
ของคนไทยนะครับของคนไทย
ของคนไทยนะครับ
พอแล้วเดี๋ยวเขาข้างๆทาง อะไรวะเอ่อ the from that time the neighbor have closed the house for good.
อ่านภาษาอะไร
โอเคมันบอกว่ามันมีครอบครัวหนึ่ง มีพ่อมีแม่มีลูกแล้วก็มีคนใช้ฆ่าตัวตาย
ทำไมไม่มีเมียน้อยมั่งวะ
<laughs> แล้วคนเพื่อนบ้านก็ทำการปิดบ้านนั้นทิ้งไปแล้วก็ท้าว่าเราจะกล้าเข้าไปหรือเปล่า
อืม
แม่งเหมือน Left four Dead เลยวะ
The House two
จิ้มจมูกไว้ โอเค
จ้าจ้าจ้า
ทำไมต้องเคาะประตูวะกูไม่เข้าใจ
เขามีมารยาทไง
เออ
อุ้ย มีเมนอยู่บนพื้นด้วยอะ แล้วก็มีควันลอยไป เฮีย มึงจะเคาะใครแม่งเคาะได้แบบโหดขนาดนี้วะ
เขาถีบหรือเปล่า
ไม่แน่วะ อืม โอเค จ้ะจ้ะจ้ะ มัน ไม่มีที่อื่นแล้ว เขย่าแม่ง
เย้
ขอบคุณที่เปิดประตูให้กูเลยนะครับ <laughs> You are now inside the house.
ค่ะ
นี่กูเปิดประตูกูคงอยู่นอกบ้านเนาะ
<laughs> หุย
เปิดประตูแล้ววิ่งหนี
เหี้ย
รูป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 
รูปรูปรูปอุ้ยทำไมตาดำกันหมดเลยบ้านนี้แม่งนอนดึกกันหมดเลย <laughs> จิ้มหน้าพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 หน้าพ่อเหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนเนี่ยอะไรวะนักมวยอ่ะ <laughs> ชื่ออะไรนะ
กูวัด
เขาทรายเท็กซี่อ่ะ
ของไทย
นักมวยคนไหนมึงไม่พูดเอาข่าวสาร
เออแบบ เมียกับลูกสาวเป็นเป้าเป็นเป้าไอ้กระสอบทรายพ่อตายไปโดนต่อยแม่ง
นี่คือ commit suicide
ปิดเถอะแม่งหลอนละ
มีก็
โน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 
September nineteenth nineteen sixty-four ฉันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดในบ้าน ฉันสัมผัสมันได้ตั้งแต่วันแรกที่ฉันมาทำงานที่นี่เป็น
ก็กูว่ารูปนั่นแหละแปลกสุดละ
เป็นเมด
Nursemaid อ๋อ
เออฉันรู้สึกกลัวจังเลย ฉันจะลาออกดีไหม แล้วมึงจะเขียนจดหมายบอกกูทำไม
เนาะ
มีจุดอื่นอีกไหม
เขาเรียกไดอารี่
โอเค ดูรูปอีกนะครับ อืม something strange
ไม่รู้เนี่ยมันในห้องนู้น
มีกูเห็นอะไรวะ
กดนมแม่
กดนมแม่ อี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวแม่ค่ะ
ก็เฮียนะ
ไม่มีอย่างอื่นอีกเหรอ
มันต้องมีดิอ๋อนี่ไง
ข้างบนเพดานเพดานเออนั่นนะ มีควัน
The fuck มันเป็นเครื่องอะไรวะ
มีบันไดลงมา มึงต้องเอาแบบโยะกดรัวๆให้ไฟไหม้ปุ่มอะ
จ้าจ้าจ้า แม่ค้างจริงด้วย
แม่ขา มึงไปกดนมแม่เห็นไหม
น่าเกลียด
รูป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 
อุ้ย
น้ำคำไหล
เมนไหลเมนไหล เมนของแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ข้างบนนะครับ มึงจะ
โน้ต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 
อะไรนะ กูไม่ได้ยิน
มึงก็กดอีกที อ่ะไม่พูดซะงั้น
อืม
มึงลองกดช่องที่เมนไหล
นั่น
มีแค่นี้ตกเลย
หัวกูตั้ง
ลอรีเอตกนะครับ ผ้าซับเมน
ปีเกิดของ
ลูกสาว
ลูกสาว แล้วไงวะ มึงต้องการให้กูซื้อเค้กให้เหรอ
เอาให้กูคิดเลขกันหรือไง
นั่นดิ อ่ะช็อตช็อต
อ่ะ
โน้ตเปลี่ยนครับ บางทีเธอก็คุยอยู่คนเดียว บางทีเธอก็หัวเราะตอนกลางคืนและ บางทีเธอก็เรียกใครบางคน มันต้องอัด YouTube แบบกูแน่ๆเลย
เอ อ
ยัง
เออ สรุปว่าคนเมื่อกี้เป็นเมดหรือว่าเป็น
น่าจะเป็นเมดมั้ง
เป็นลูกสาว เป็นเมดนะครับ
สวิตสวิตสวิต
หมด อะไรของมึง
ขอบคุณที่มาขู่กูแค่นี้นะครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ
กดไอ้ปุ่มระเบิด
อ่ะกดกดกด เป็นเสียงซึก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 
โอ้ไฟจะไหม้บ้านไปนี่เลย
บ้าว่ะ
เฮ้ย she's not
She's not a gay. She's not a lesbian.
ชินเลสเบี้ยน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
<laughs>
กลัวมันก็ได้พวกมึงเนี่ย
อ่าแล้วเราก็มาถึงห้องน้ำแล้วนะครับ
อ่ามาเล่นมาเล่นขี้กันภาคสอง
กูว่ามันต้องออกจากตรงนี้แน่ๆเลยวะไอ้ตรงผ้าม่านเนี่ย
อย่าไปเดา
เห็นไหม กูว่าใช่ กูว่าใช่แน่ๆ มีเสียงคนอาบน้ำเห็นไหม <gasps> ใครแม่งเก็บไบเบิลไว้ในห้องน้ำวะ
Holy Bible
เอาเผื่อขี้ก็อ่าน
โอเค
เป็น Holy
ไม่ไม่เราไม่ดราม่าศาสนา
อ๋อกูรู้แล้วมันเป็นพิธีเออเวลาขี้อ่านไบเบิลจะเป็น Holy shit
กดไลค์มุกนี้ว่ะกูชอบว่ะ
เมื่อกี้มีอะไรตรงนี้กดได้
ไหน
จ้าจ้าจ้า
เออ ล้างมือล้างมือเราจับเมนของเด็กมาแล้วล้าง
พิธีทำ Holy shit
กูต้องเปิดม่านใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ใช่
nothing
เปิดมาแล้วแบบเป็นคนแอคแอคท่า Facebook อะ
ก็เฮียไป กูรู้สึกได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังยังปกติอยู่ยังปกติอยู่
เดี๋ยวน้ำเมนก็แตกคากอง
เยี่ยมไปเลย
คือแท็กกูด้วยนะ
เสียงม่านมันก็เยี่ยได้อีกอ่ะ
เออ เมียว กูล้างมือหลายรอบแล้วนะ เอ้า
เฮ้ยมีชักโครกให้กดด้วย ครับ
จริงๆแล้วเป็นเสียงผู้ดูแลของนะครับ
ไม่มีใครอยู่
ดู
เดี๋ยวนะกดชักโครกแล้วประตูดัง
อืม กดไลค์
อ๋อเอาไอ้ที่ไอ้ที่หน้าบ้านมันก็กดชักโครกกันเลย
ก็เฮี้ยไปนะ
ม่าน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 
เงียบบ้านนี้ใครขี้แม่
ม่านม่านม่าน
กูจะเปิดม่านแล้วนะ
งรู้หมด
ม่านม่าน
Facebook กูบอกแล้วเดี๋ยวก็ทำท่าแอคแอล
ไม่มีอะไร
Somebody is looking at the mirror
ยังอาบน้ำอยู่
<laughs> มันกำลังบอกมึงขี้เสร็จยัง
คนดูจะด่าไหมวะ
นั่นไงเมนแตกแล้ว
คนดูจะด่าไหมวะเราทำเกมน่ากลัวน่ากลัวกลายเป็นเกมตลก
ไม่ได้หรอกกูกูยังกลัวอยู่กูยังกลัวอยู่เปิดม่านไหม
อืม
ขอบคุณที่ไม่มีเฮียเลย Holy Bible อย่านะ
เฮ้ยมีโน้ต
I am truly sorry for what I have done to our kid. Please forgive me. มันต้องเป็นแม่
อ้าว ทรูลี่เหรอกูอ่านเป็นโชว์
เออ กูอ่านโชว์ตอนแรก มึงอย่าเพิ่งแอบมากันกู
พอดี จมูกพังครับ เปิดม่าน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 เย้
เปิดไปดีศพหาย
กูรู้สึกเฉยๆมากอะรอบเนี้ย เฮ้ย มันยังไม่หมดว่ะ
จะดูเป็นคนเฉยๆ
มีขา มาทั้งตัวแล้ว
หายไปแล้ว ครับผม
ขี้นานไปแล้วต้องมาเรียกเลยเนี่ย I'm truly sorry
โอเค กูเดาถูก
จะถูกเลย
กดไปเลย เปิดม่าน Still nothing ไอ้เหี้ยมึงจะกระพริบเยอะไปแล้วนะ กูปวดตา เฮ้ย I see something ไม่ มันเป็น imagination ของกู พอแล้ว
จะขี้นานไปไหน
ต้องกดเก็บเก็บก้อนขี้
โอ้
Something
มาแล้วนี่
ไฟนิดนึง อ่านไม่ออก
กูไม่เห็น
อ่า
ขอบคุณครับ
อ๋อ
<laughs> The bedroom มีตุ๊กตาอีกแล้ว โคตรเกลียดเลย
คุณไม่
กล่องเพลงเฮ้ยใจเย็น
แม่ง ออกมาสิอีมาท่า อะไรเงี้ย ทำไมกูยังต้องเล่นเกมนี้อีกวะ ไม่เข้าใจ
โอ้โห
กูต้องกดหลายๆทีนะ มันถึงจะดัง
อ๋อหมุนไงหมุนไง
เออ ตุ้งตุ้งตุ้งกูเห็นอะไรหมุนๆอยู่ตรงกลางจอ
เป็นวิญญาณนั่งฟังเพลงนะครับ
ตื้อดึนตึน
โอ้
Certificate
อ้าว เป็นลูกบุญธรรมหรอกเหรอ นิโคล ฉันมีลูกชื่อทาทายัง แต่เขาตายไป ฉันเลยเอานิโคลมา
เจอพ่อนะครับ เขาใส่ต่อยตา
<laughs>
ตาบวมแม่งเลย
เฮ้ย รับมาตอนวันคริสต์มาสด้วยเหรอ
ยกประมาณเนี่ยมึงเจอผีแน่
ไม่มีปั๊มแอปพูฟเฮ้ย เมนแตก
มีป้าแม่ผูก
เหม็นนั้นมันโผล่มาเหรอ
ฮะ อะไรโผล่
เหม็นนั่นนะ
เออ กำลังคิดอยู่ว่าอยู่ดีๆมีเมนแตกเพิ่มมากขึ้น นิโคล
ไอ้ตุ๊กตานั้นเป็นเพโดแบร์ป่ะจ้าจ้า
ขอบคุณจ้าที่ขู่ให้กลัว กูกลัวจริง
แล้วก็บอก
Hello นิโคล
แล้วก็บอกไม่กลัว
กู
กล่องเพลงกล่องเพลงกล่องเพลง
กูเคยบอกว่ากูไม่กลัว
กดกล่องเพลงกล่องเพลง
จ้าจ้า มันไม่ตามแล้วอ่ะ กดหลายๆที
รูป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 
เพลงมันกดรัวๆเลย
เฮ้ย มีอะไรโผล่มา
เยส
She love playing
The Space
อ๋อ
เธอชอบเล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อน
She love playing hide and seek
เด็กเด็ก
อ๋อ เกมนี้ พี จี สิบสาม นะครับ
She's come every night.
She come every night
No, nothing, nothing, no, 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 no. กลับมา กลับมาโอเคกลับมากลับมา
โอเคกลับมา
โอเค โอเค ต่อครับ
ถ้ามึงไม่เล่นมุกเมื่อกี้กูจะไม่ขำแล้ว เธอเก่งมากในเรื่องการซ่อน ฉันไม่เคยเจอเธอเลย
อืม
นี่ไง
กูเจอแล้วอ่ะ แสดงว่ากูเก่งเจอ จ้าจ้าหัวเราะจ้า
จ้าตลกจ้า
ซ่อนเก่งจ้าซ่อนเก่งจ้า
Play with me.
She comes every night
Hide and seek
ก็เฮียแล้ว อ่ะอ่ะเล่นกับมึงเล่นกับมึงเล่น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 
เดี๋ยวนุ่นระเบิดตรงนี้เลย
ก็เฮียแล้ว
เอามึงจำ
วิดีโอเรานี้เป็นเรท เอ่อ อาร์ สิบแปด นะ
คือในเกมมันพีจี
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นนี่
สิบสามนะครับ
นี่
ฮัลโหล
มีแม่ มีพ่อ มีมึง และมี อีจูออน
อี doppelganger
นางพยาบาลมั้ง
ทำไมมีสองคนวะ อ๋อนี่กระจกเหรอ สวัสดีนิโคล หน้ามึงเฮียมาก
เยียบโดนพ่อโดนพ่อกระทำทารุณ เอานวมต่อยแม่งทุกวัน
อุ้ยเฮีย
เอ้ากูพลาดอีกแล้ว
หน้าเดิมหน้าเดิม
อะไรวะ
หน้าเดิมแค่ฉายไหมตกใจ
โอ้
The Working Room นะครับ เป็นห้องทำงาน เปิดไฟสิ มืดจัง ไม่ติด กูจะเห็นเฮียอะไรไหมเนี่ย
กูขอทิชชู่เพิ่ม
อ๋อ ติดแล้ว มีสัญลักษณ์แบทแมนอยู่ตรงนี้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ตึ๊ดตึ๊ด
นี่คือ
ปล่อยสัตว์
Poison
Poison again บ้านนี้ชอบ Poison กันมากนะครับ แดกเป็นโซดาเลย This certificate of birth สูติบัตรของ blah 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 พ่อชื่อไมจีลูช แม่บุญธรรมชื่อแมรี่สเวนเซน
เซน
สเวนสัน
แม่แม่งอร่อยมาก
เอ่อ name of
แต่งงานกับสวินเซนนะครับ
Alena Lush โอเค บ้านนี้เด็กแม่งชื่อนิโคล เป็นลูกบุญธรรม แล้วก็มีอีอาฮะ แล้วอีอาเลนานี่มาจากไหน แสดงว่าเด็กมันต้องตายในบ้านแล้วมัน
เมียน้อยเมียน้อยเมียน้อย
สูติบัตร เม โอเค
อ้าวมีเชือกด้วยตัด
ตัดไม่ได้
อ๋อเราดึงอันนี้ดึงขึ้นมา
จ้าจ้าจ้า มึงชักเป้าชักธงชาติ
มึงเลิกเล่นมุกเลดได้ยัง
คือเกมมัน พี จี สิบสาม นะครับ แต่คนภาคข้างนอกแม่ง
เออ
พี จี สิบแปด มาก
โคตรเลย
อาร์สิบแปดแล้วอะจริงๆ
เรทเมเจอร์
เอ็น จี สิบเจ็ดยังไม่พออะจริงๆ แล้วก็ nothing happen
ต้องเปิดไฟนะฮะ
เปิดไม่ติดแล้วอะ
กดให้สวิตช์ไหม้เลย
ก็เฮียแล้ว โอเค เรามาดูแมรี่สเวนเซนกันอีกรอบครับ มีอะไรอีกไหม มีรูปแบทแมน
ที่กดไม่ได้
เออ มีเสียงตลอดแต่มึงอะ ห้องเนี้ย สรุปมันห้อง ห้องใครวะ working room working room ทำไมมีเตียง
ก็ขอนอนในนี้ไง
ห้องทำงานบ้านกูไม่เห็นมีเตียง
เฮ้ยกูลืมตกใจ
กูตกใจพวกมึงนั่นเนี่ย
สวัสดี
สวัสดี
ยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ มาซุบซิบอะไรกัน
มึง มึงฟังภาษาเขาออกปะ
ไม่
เขากระพริบได้
หืม
เขากระพริบได้ดูดิ
เก็บดาวมาริโออยู่
เจ็บ
ก็หยิบได้
เยี่ยมไปเลย
กอกยามัน
ดู certificate สิจ๊ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เริ่ม จับจับ กลัวจ้ะ กลัว กลัวแล้ว กลัวแล้ว กลัวแล้วเว้ย ให้กูผ่านห้องนี้เถอะ ว่าไงวะ หรือกูติดบั๊ก
ไม่มีทาง
ไม่หรอกมั้ง มึงกระสิบกัน
หยุดเถอะนะ ขอร้อง
ช่วยช่วยช่วยอะไร
มึงพูดอะไรวะ
ผมไม่รู้
ไปยืนยืนหน้าไปใกล้ๆจอ
อะไรวะแค่นี้ก็สะดุ้ง
ตั้งใจ ตั้งใจ Nothing!
ต้องสำรวจอะไรบนตัวชีเปล่า
There's nothing on her body.
มีแต่นม
หนูก็กดไม่ได้
อ่ะเฮียอะไร Dark will go again.
อะไรอะไรอะไร เออ
The Dark Knight Rises ต้องไปดูแบทแมน Girl, let me go to the next room, please. หรือกูต้องจับยากรอกปากมึง
ก็ว่างั้นแหละ
แล้วทำไงล่ะ
ปล่อยมันไปเถอะนะ
เฮ้ยนั่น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 
อะไรอะไร
นี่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 
อะไร
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรกระพริบกระพริบอ่ะ
ไหนวะ
ลองเปิดปิดใหม่ดูดิ
กูยังไม่เห็นเหี้ยเลย
นี่ไง
เออว่ะจริงด้วย
กด <laughs>
Safe room
กุญแจ
เป็นห้อง save แล้ว อย่านะอย่าฆ่ากูนะ เฮ้ยเมนแตก เมนเอาไม่ใช่อ่ะ
ไม่มี
ไหน
สรุปกูได้กุญแจห้อง save มายังเนี่ย
ได้มาละมั้ง เปิดหน่อย นั่นไงโน้ตโน้ตโน้ต
I can stand
ฉันทนไม่ได้ที่จะเห็นเธอ เจ็บปวดอย่างนี้ เออ ไปสู่สุคติเถอะนะ
ก็เลยกรอกยาพิษใส่เธอสินะ
เหรอมั้งแสดงว่าชีเป็นโรคอะไรสักอย่างแน่ แล้วกุญแจไปไหนวะ
เราเก็บมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ชีตายตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มีใครมากระชากลูกไป
เอาชีเทมกูกลับมา
เนี่ย save room แล้ว
ห้องสุดท้ายแล้ว
คืออีพวกนี้มันเป็นล่าท้าผีใช่ไหม
กูว่างั้นแหละ
อืม
ฮะ
วันเดือนปีเกิดเธอ
ปีเกิดลูกสาว
หนึ่งเก้าหกสามเหรอ กูจำไม่ค่อยได้เลย
ไม่รู้หกสามหรือหกสี่ ไม่ใช่ เอาละเฮียละ กูต้องเดาให้ถูกเหรอ
โอ้โหงั้นน่ะนะ
มันช้าเจอผีฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีนะ กูจำได้ว่าอะไรหนึ่งเก้าหกอะไรสักอย่างนี่แหละ
หกห้าป่ะ ถ้าโน้ตอันแรกสุดอะหกห้า
ไม่ใช่หกเก้า
ยากเหรอ
เลิกเล่นมุกเลดได้แล้ว โอ้ยโอ้ย
เออ
เอา
โอ้ยโอ้ย
จะมาปีสองพัน จะเป็นโดราเอมอนแล้ว
หนึ่งเก้าหกอะไรนะ หกห้า
ขน
กลับไปห้องแรกไหม
กลับได้เหรอ โอ้กลับได้ด้วย
แล้วกูก็ต้องเล่นปริศนาใหม่หรือเปล่า Daughter's year of birth
เออไม่ใช่ ในดูในสูจิบัตรเลย
เออว่ะ ขนาดนี้เราเล่นกันมายี่สิบนาทีนะครับ
ตรงนี้
อ่าตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหหนึ่งเก้าสี่เจ็ดไม่ได้ใกล้เคียงเลยครับ จ้ะจ้ะห้องห้าจ้ะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
โอ้โห
ทีเดียวผ่าน
ทำไมทำไมฉันต้องตายคุณแม่ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อย่าอย่า อย่าอย่า no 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 มันต้องเซอร์ไพรส์กูอีก
เดี๋ยวมึงห้องข้างๆด่า
กดอะไรได้ไหม
มันยังไม่จบ
ยังไม่
มันยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
มีมีรอยมือมีรอยมือ
มือ
ยังไม่จบ
เออไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมน
ไม่เหี้ยภาคเพลงภาคแรกแล้ว
สไปเดอร์แมน
มึงมึง
กดที่มือกดที่มือกดที่มือ
กดแล้วกดแล้ว เออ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  no no enough enough no shut up shut up shut up I hate your face
จ้าจ้า มาแล้ว
มาแล้ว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 
ทำท่า Facebook ไอ้
มาแล้ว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 
อย่าดักเฟซใส่กูไม่เอา
กูกูบอกแล้วมันทำท่า Facebook
กด
แอบแบล
กดได้ด้วย กดได้ด้วย ถ้าเล่นคนเดียวกูคงแย่
หมดแล้ว
กูรู้สึกหน้าวันนี้
เฮ้ย
สไป special เค room อะไรเนี่ย
อ้าว The House Song is not a true story โอเคอ่ะเราได้กุญแจไปห้องพิเศษนะครับ Ooh what is this อ๋อเป็นเนื้อเรื่องนะครับ
อืม
มีหน้าเด็กแถมด้วย
ไม่เป็นไอ้นี่
เป็นแบบ ไก่บุ๊กโอ้ยมีเสื้อขายด้วย
เออ
อุบาทใครจะไปซื้อวะ แบบ
อะไรวะ
นึกสภาพใส่ไว้ข้างนอกคนอื่นคงกลัวตายหานเลย อ่ะไม่เป็นไรเรา จบกันแค่นี้นะครับ The House ก็เดี๋ยวมี Halloween special ต่อไว้ลงลงคลิปอีกทีฮาโลวีน
ครับผม
<laughs> โอเคครับก็ วันนี้ก็
ไลค์ไปด้วยแชร์ถ้าชอบนะครับ กด subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วมาพบกันใหม่กับผม fenrirwolfen และ
kiyochii ครับ
มี shinoda ครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ